สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดและปิด ลำโดรนของ DJI นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราจำไว้ว่ากด 2 ครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกนะครับ ให้เรากดปุ่ม power on off ตัวนี้นะครับ กดแล้วปล่อยนะฮะ ขั้นตอนถัดมานะครับ ให้เรากดแช่เลยนะครับ รอจนกว่าไฟนะครับเขาจะมาสุดนะครับ แล้วเขาจะเปิดเครื่องให้อัตโนมัติอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเปิดยังไงนะฮะกด 1 ครั้งครับผมปล่อยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วกดแช่ แค่นี้เองนะครับทำตัวโดรนให้เหมือนกันเลยนะครับผมกด 1 ครั้งปล่อยครับผมแล้วก็กดแช่ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเราได้เปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะครับ เดี๋ยวรอเขา ติดก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าเปิดเครื่องง่ายมาก ๆ เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วคราวนี้เรา พอเราเปิดลำโดรนนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเราก็ปล่อยเข้าไปครับ เดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อกันเองอัตโนมัตินะครับ คราวนี้เราจะมาทำการปิดตัวลำโดรนกันนะครับ วิธีการปิดก็คือกดเหมือนเดิมนะครับ กด 1 ครั้งครับผมปล่อยนะครับ แล้วก็กดแช่ นะครับ กด 1 ครั้งปล่อยครับ แล้วก็กดแช่ นะเห็นไหมครับว่าง่ายมาก ๆ เลยนะครับผม ทำไมผมต้องมาแนะนำวิธีการปิดและเปิด ลำโดรนเพราะว่า คือย้อนกลับไปฮะเคยเปิดและปิดไม่เป็นครับผม นั่นนะครับ ครั้งแรกๆเลยครับผมเชื่อว่าพวกเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคงเป็นแบบผมอะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ